เอาวันนี้ได้ฤกษ์ได้ยามไปหยอดข้าวอีกแล้วจ้าเด้อจ้ะก็ยังเหลืออีกนาหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องยังหยอดบ่แล้วจ้ะเนาะ วันนี้ก็ แปลไว้เมื่อวานแล้วจ้ะเสร็จแล้วก็เลยวันนี้ก็จะเอาข้าวไปหยอดจ้า ก็เว้นตั้งแต่หลายวันแล้วเนาะตั้งแต่ฝนตกคราวก่อนนะจ้ะเนาะ ตอนนั้นก็หยอดไม่ทันกันเนาะ ก็พอแต่หยอดเสร็จแล้วนั่นเด้พอหยอดเสร็จก็อุ้ยตกใหญ่ตกน้อยเลยจ้ะ แล้วก็งอกพอดีเลย วันนี้ก็เลยมาหยอดแปลงใหม่อีกแล้วจ้าเนาะแปลงนี้ก็อยู่ไกลบ้านอยู่จ้า นาแปลงนี้ก็อยู่ห่างจากบ้านอุ้ยนั่นน่ะ2 กิโลนู่นละวะวันนี้ก็อากาศแจ่มใสดีเนาะ หวังว่าคงจะไม่เจอฝนแบบวันนั้นเด้อ <laughs> ก่อนจะทำการหยอดก็เช็คดูว่าข้าวมันไหลลงดีไหมนั่นน่ะเนาะ คือทำการ เช็คดูก่อนจ้ะ ว่ามันมีข้าวไหลลงแบบไหนเนาะเพื่อความพร้อมในการหยอดนะจ๊ะเนาะ ข้าวเต็มถังแล้ว เช็คระบบการไหลลงแล้วอ้าวต่อไปก็ลุยแล้วค่ะทีนี้เนาะไปเลย นานี่ก็แปรเอาไว้นะคะแปรเอาไว้รอบเดียวจ้ะไม่ต้องคลาดเนาะ เวลา เขาเอา ข้าวหยอดเขาก็จะเอาผ่านหน้าดันให้มันเสมอจ้ะแล้วเครื่องหยอดก็ตามไปเนาะมันก็เลยนี่แหละจ้ะ มันก็เลยเรียบอยู่ก็หยอดได้ มันก็เสมอดีเนาะ พื้นที่มันก็ยังเรียบอยู่ไม่ต้องคลาดให้ยากเนาะมันก็เป็นความสะดวกอีกอย่างหนึ่งเนาะฉันเห็นมองดูฟ้าก็เชิงที่แบบโอ้ยมืด มาอีกแล้วเนาะ โอ้ยฝนที่มาอีกหรือเปล่าเนาะนี่เนาะเพราะว่ามันเคยเจอจ้ะเคยเจอที่แบบว่าไปหยอดแล้วก็ฝนตกจ้ะแล้วก็หยอดแข่งฝนนะจ้ะอันนากะบ้านนั่นน่ะเนาะ วันนี้ฉันว่ามันไม่รอดดอกจ้ะมันต้องมาแน่นอนเลยฝนเนี่ยเห็นมันมืดมาแล้วเนาะ พูดถึงก็มาเลยจ้ะอู้ยนั่นน่ะ ฝนมืดมาแล้วจะหยอดแล้วบ่น้อเนาะ ตกแล้วตกแล้วคุณพ่อบ้านฉันก็กำลังหยอดแข่งฝนนั่นละจ้า นู่นฝนกำลังตกไล่มาแต่ทางไกลๆนู่นนะเด้อจ้ะ ขาวๆนู่นจ้ะ ก็เม็ดฝนนั่นละเด้จ้ะนั่นนะ นั่น ลมก็กำลังมาเนาะ โอ้ยเจออีกแล้วนาไหนนาไหนก็จะเจอแต่ฝนมันกี่แล้วบ่เนาะนี่เนาะเนาะเริ่มแรงแล้วเราเม็ดใหญ่ซะด้วยด้วยโอ้ยพ่อบ้านฉันก็อดทนเด้อนั่นเนาะหยอดแข่งฝนอีกแล้วหยุดพักไปสักชั่วโมงนึงเนาะยังดีว่าที่มีแดดออกยังดีที่ว่าตกไม่นานเนาะก็เลยหยอดต่อได้อีกจ้ะโอ้กว่าจะแล้วก็อีลักอีหลุดเนาะนี่ละเด้อชีวิตชาวนาเนาะมันก็ต้องเจอกับอุปสรรคอะไรมากมายหลายอย่างเนาะสู้ๆกันไปเด้อพี่น้องเองเนาะพี่น้องชาวนาจ๋าขอบคุณที่ชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ